ประชุมกลางทุ่งนาค่ะ
มันยาว มันยาว
มีตติ้งออนไลน์
มาเด้อ กินข้าวปลา
หลักการในการ develop เนาะ ซึ่งก็คือเขาต้องมีเอกสาร
ลูกก็ประชุมไป
ทุกขั้นตอนที่เขาพิสูจน์เลย
ขอข้าวแหน่ปั้นหนึ่งหน่อย
เพราะเขาไม่มี อ่ะ กลับมายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งเนี้ยเขาไม่ใช่ยา คือเขาก็เป็นไบโอซิมิ
ส้มผัก
เขาไม่ได้เป็นไบโอซิมิลาร์ในเทียร์ต่ำ สามารถเอาเอกสารมาให้เราได้ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วนะคะ ก็คือข้อมูลคอมเพล็กซ์
เจ้าแซ่บๆ
ทำ PKPD อะไรเงี้ย คือการทำ PK เพราะว่าเวลาเขาจะดู PK/PD เนาะ เขาจะดูตามพฤติกรรม
ไปตลาดมานะคะ ในขณะที่ฉันก็นั่งประชุมออนไลน์ ประชุมแล้วล่ะเด้อนี่ มาเบิ่ง เพิ่นสิตำแจ่วบักเด่น คักเด้อ ครัวแบบนี้ ใส่ โอ้ย นึ่งปลาส้มบ่นี่ บ่ได้กินตำบักหุ่งเลย มารอบนี้ นึ่งบักหุ่ง อันนี้เพิ่นคั่วเอา คั่วน้ำมันก็ออกบาดนี้ คันนั่นจี่เอามันจั่งหอมจี่นั่นแหม เดี๋ยวบักเด่นเหลืออยู่ ข้อยจั่งสิเฮ็ดเอาใหม่ดอก อันนี้จะเอาเฮ็ดไปงานเจ้าโลด
บ่ มันเพิ่นได้เฮ็ดให้งานนี่นี่
นี่เด้อ ครัวบ้านๆ นี่อันนี้ลาวก็เฮ็ดเวียกหมดมื้อหมดเว็น ใส่บ่ดีบ่หมวกอันนั้น
ใส่ดีอยู่ มันอันนั้น มันใหญ่ มันแบบไปขวา
ของนั่นของนี่บ่ เอาขึ้นไปล้างไว้ให้ลาวก่อน ใบมะกรูดใส่อยู่บ่ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดนำอยู่บ่ ใส่หยังแน่ก็
หลังจากตำ หลังจากคั่ว ตำแจ่ว ใส่บักพริก พริกสด พริกสดแล้วก็หอม ล้างให้สะอาดซะก่อน หอม กระเทียม กระเทียมก็ปอกเปลือกออก มะเขือเทศเพื่อให้มันส้ม ก็มาตำ คั่วสุกแล้ว คั่วให้มันสุกซะก่อน เพราะว่าคันบ่สุกมันสิบูดไว ใส่น้ำปลาร้ากับผงชูรส คันสิใส่ผักก็ใส่
ใส่ก็เนาะ ผักชีลาว
สิใส่ผักชีลาว ผักชีจีนก็ได้ สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง รสชาติแบบบ้านๆ สมัยแต่ 50-60 ปีคืนหลัง พ่อแม่พาเฮ็ดกินอยู่นำทุ่งนา เกี่ยวข้าวขึ้นก็มาตำปลาแดกแจ่ว แกงปลา ขุดกะปูมา มาอ่อมกะปู หรือแกงปลา ปลาข่อน ตักให้ลูกสาว น้อยโพด เฮ็ดเอาใหม่อีก สิเฮ็ดอีก มื้อแลงเฮ็ดอีก จั่งเอาอีก บ่ได้เฮ็ดง่ายเด้ กว่าสิเฮ็ดแล้ว ปอกหอมบักหลาย ปอกหอมเด็ดบักพริกแสบมืออยู่เดี๋ยว ชิม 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 ชิม
เนื้อแห้งซื้อมาเมื่อวาน ทรงเหนียวๆ ซ้ำมีเตา เอามาอุ่นอีก เอามาย่างอีก ลงไปนะคะ ย่างหอมๆ เปลี่ยนเตา มาใส่เตานี่ ไฟแฮงกว่าพุ้นนะ มันก็วางหยืบหยาบหยืบหยาบแล้ว หอมห่วยๆ แห้งซี้นหลอด ไปกินข้าวกับอีแม่
อร่อยมากเลย
ซี้นหลอด ส้มผัก อีหยัง
อูปลา
อูปลาจ้ะ เอา เจ้าอูเองบ่
บ่
ซื้อมาแล้วก็นึ่งปลาใส่บักหุ่ง บักหุ่งคือสีงามแท้ เอา
มาเด้อ เฮ็ดเวียกขึ้นมาเมื่อยๆ มากินข้าวเที่ยงบาด นึ่งปลา นึ่งปลา นึ่งปลาส้มเด้อ ใส่บักหุ่งพุ้นน่ะ แซ่บ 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 แจ่วปลาแดก อูปลา บาดนี้ อูปลา โอ้ย บ่ได้กินง่ายๆ เด้ ปลาซิวอ้าว แซ่บหลาย ลูกสาวมาพุ้น เฮ็ดแนวให้ลูกกิน กระติบบ้านนี่เฮ็ดเองเด้อ กระติบข้าวบ้านทุ่งนางโอก เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเด้อ
มา มา มากินข้าว ประชุมห้องกันแล้ว 4 โมงแลงถึงประชุมต่ออีกนี่
4 โมงแลง เริ่ม 4 โมงบ่
4 โมง ประชุมต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวนี้พักผ่อนบ่
พักก่อน เขาให้ซุมที่อยู่ห้องประชุมเลย ให้กิจกรรม เลยให้พวกออนไลน์มาพักก่อน
แจ่วมันแซ่บบ่เด้ แจ่วมันจางบ่
บ่จาง แซ่บ
บ่ได้ใส่ชูรสเลย นั่น ตัวหนึ่ง
แซ่บคัก มันผักชีไปใส่หมด
ไม่หันวะ มันไปนำพวก ไปนำพุ่น
เอาไปล้าง แจ่วบักเด่นมันต้องกับผักชีลาว มันจั่งสิเข้ากัน ลาวเอาโลด ถือซะว่าเป็นผักกินกับ คุยเอา หว่านลงเลยนะ มีในมันบ่
เกิดแล้วพุ่น
หว่านแล้วบ่
เกิดแล้วพุ่น หว่าน
มางวดหน้าได้กิน
ที่ลาวสิกิน แบบ ไก่บ่มาเคลียร์ ไก่มาเคลียร์ก็บ่ได้กิน มันหมด แล้วไก่บ่มาเคลียร์ก็ยังก็ได้กินหมดทุกแนว
แซ่บ ยำได้บ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
อันนี้ยำบ่ได้เลยบ่ กินหรอ
ได้ เอามาแล้วจำ เอามาในบ้านแล้ว แต่ว่าบ่บางกำตะกี้สิแจ๊กๆ ก็ไอ้เสียตะกี้ แจ่วเดียวกันบ่
มาแล้วเจ้า